ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะกิ่งพันธุ์ ลิ้นจี่นพหนึ่งนครพนมนะครับ วันนี้ลงถุงดำนะเพิ่งตัดมาครับ ดูนะครับรากนะครับกิ่งสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับครับ ก็ประมาณสักสองสามเดือนนะก็จะเปิดจำหน่ายนะครับ นะครับดูนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ทั้งสวนก็ขายถุงละร้อยบาทนะครับนะกิ่งละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็จะส่งใส่กล่องแพ็คต้นไม้ให้นะครับ ลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นที่นิยมของตลาดลูกใหญ่นะครับลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่คนจีนต้องการเช่นกันนะครับ หน้าฤดูก็คนจีนมารับที่นครพนมนะครับเอารถมารับเลยนะครับ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ก็ทักมาที่ไร่ประณิตาเลยนะครับ ก็จะเปิดจำหน่ายประมาณเดือนตุลาคมนะครับ กิ่งละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อืมอืมอืมไม่ตกแก้ว
ลิ้นจี่นพหนึ่งนครพนมนะครับครับ
ตกแก้ว
ไม่เป็นไรยายเดี๋ยวหนู
วันนี้ก็เพิ่งลงถุงดำนะครับ นะครับถุงขนาดเท่าไหร่นะเราลง
สี่คูณเก้า
ขนาดสี่คูณเก้านะครับถุงถุงดำนะครับ
กับสามครึ่งคูณเก้า
ครับสาม สามครึ่งคูณเก้าสามจุดห้าคูณเก้านะครับถุงนะครับ ที่ใช้ชำนะครับ ก็จะส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ต้นพันธุ์นะครับที่กิ่งตอนนะครับ ไม่กี่ปีก็ให้ผลผลิตนะครับถ้าเราดูแลดีนะครับ ลิ้นจี่นพหนึ่งนครพนมนะครับที่ไร่ประณิตานะครับ สายพันธุ์แท้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุน ต้นพันธุ์จากไร่ประณิตานะครับทั้งอะโวคาโดฝรั่งกิมจูสะเดาทวายขาวผ่องนะครับ หลายอย่างนะครับ เบอร์โทรสวนก็ศูนย์แปดเก้าแปดสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับทักมาได้เลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ